บ่มีข่าวแหม
บ่มีข่าวหั่นล่ะ มันดีมาก
แม่นบ่
บ่มีข่าว บ่มีตีน
โอ้ บ่มีตีน
โอ้ บ่มีตีน บ่จมแล้ว
บ่จมยังวะเนี่ย
ดังอยู่เจ้าของ
โอ้ย
เจ้าก็ติดอยู่ตัวหน้าเจ้ามา โอ้ น้ำเลิกปานนี้ก็บ่มีถังมา ปีน้ำพุได้อยู่ใต้ ไปถืกตัวใดก็ปลดเอาตัวนั้นละ
เปลี่ยน เอาก็ติดตัวเดียวนี่นะ
นี่ได้ไปซื้อตำบักหุ่งกินบ่นี่ <laughs> ไล่ปลาอย่างดีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวว่าท่านี่แต่ละดอน
บอกว่าไปซื้อไม้ให้แน่ แต่ตอกคนก็ได้ เอาของกองมาให้ บ่มีตีนเลย
บ่มีตีนมันก็บ่ลงเนาะ สาว่ามันสาน้อยๆ ว่ามันแม่น้ำโขง สาว่ามันสาน้อยๆ ปานสาแม่น้ำโขงเว้ย
อันนั้นละ
น้ำท่วมหัวยินมือเนาะ
เอาไปจ้อย โอ้ย
ปลาก็ปล่อยปีนี้เห็นบ่ เอา เดี๋ยวสิโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวกันคราวหนึ่ง
โทรสั่งก๋วยเตี๋ยวเลย ได้ ทีนี้บาท